เปิดประวัติที่มาของนักดำน้ำหาไข่มุกที่จีน แล้วนักดำน้ำหาไข่มุกในซีรีส์และในชีวิตจริงเนี่ยเหมือนกันไหม แล้วในปัจจุบันยังมีคนทำอาชีพนี้อยู่หรอ วันนี้เพ่ยๆจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ในรายการแปลกแต่จีน สิ่งนี้ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นที่จีน ทุกคนรู้ไหมว่านักดำน้ำหาไข่มุกในซีรีส์ม่านมุกม่านหยก ซีรีส์ดังที่จ้าวลู่ซือ และที่หลิวอีหนิงแสดงเนี่ยมีอยู่จริงไหม บอกตรงนี้เลยนะว่า มีอยู่จริงค่ะ วันนี้นะคะพี่ก้อยจะมาขุดประวัติของนักดำน้ำหาไข่มุกที่มีความสอดคล้องกับเรื่อง The Story of Pearl Girl หรือชื่อภาษาจีนก็คือจูเหลียนอี้มู่จูเหลียนเนี่ยก็จะแปลว่าม่านมุก อี้มู่ก็จะแปลว่าม่านหยก ซึ่งชื่อของซีรีส์นะคะก็ใช้แบบนี้เลยค่ะม่านมุกม่านหยก แสดงนำโดยจ้าวลู่ซือแล้วหลิวหยีหนิง บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เลย และเป็นซีรีส์ที่สนุกมาก
แล้วเรื่องย่อเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เรื่องย่อนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเล่าให้ฟังค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของต้วนอู่ค่ะ นางเอกเนี่ยชื่อต้วนอู่เนาะซึ่งเขาเนี่ยค่ะเป็นทาสในฟาร์มไข่มุกค่ะ ที่จะต้องคอยขุดหาไข่มุกในทะเล แล้วทีนี้นางเนี่ยก็จะได้รับภารกิจค่ะทุกคนให้ไปหาไข่มุกที่ใหญ่ๆ และที่ที่นางต้องไปทุกคนคือมีอุปสรรคเยอะมาก แต่นางก็ยอมค่ะ เพื่อที่จะได้หลุดจากการเป็นทาสแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็เป็นคนเก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งหาไข่มุกเก่ง เอาตัวรอดก็เก่งจนวันหนึ่งเนี่ยตวนอูก็ได้พบกับพระเอก ซึ่งเขาเนี่ยเป็นพ่อค้าที่รวยมากๆ แต่อุปสรรคในชีวิตก็ไม่จบไม่สิ้นค่ะทุกคน ใครที่อยากรู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามกันได้ในซีรีส์ม่านมุกม่านหยกได้เลยค่ะ ถ้าใครดูตอนแรกกันแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่านางเอกดำน้ำลงไปหาไข่มุก ไข่มุกในภาษาจีนนะคะก็คือเจินจู เจินจู ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้ดำน้ำลงไปโดยไม่มีอุปกรณ์อะไรช่วยเลยค่ะ แต่จะมีแค่ถุงทรายที่ช่วยถ่วงน้ำหนัก และมีดในการควักไข่มุกออกมาจากเป้เล่ เป้เล่ก็คือหอยนั่นเองค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าในชีวิตจริงก็มีนักดำน้ำที่ลงไปหาไข่มุกในทะเล โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่จริงด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เพ่ยจะมาเล่าอีกทีในช่วงท้ายคลิปค่ะ ในประวัติศาสตร์แล้วนะธรรมดำน้ำหาไข่มุกมีอยู่หลายพื้นที่ทั่วโลกเลยค่ะ และมีการพูดถึงในช่วงคศ หนึ่งพั สี่ร้อยเก้าสิบสอง นักประวัติศาสตร์บอกว่าไข่มุกที่เกิดจากธรรมชาติมีต้นกำเนิดมาจากอ่าวเปอร์เซียในทวีปยุโรป คริสโตเฟอร์โคลัมบัส นักสำรวจและนักเดินเรือชาวอิตาลี ก็ได้ไปค้นพบแหล่งกำเนิดหอยมุกที่อ่าวเวเนซุเอลาและอ่าวปานามา แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเป็นแหล่งอุตสาหกรรมด้านไข่มุกขึ้นมาค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปหนึ่งร้อยปี บริเวณนั้นก็เสื่อมโทรมทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ไข่มุกไม่ได้อีก จนกว่าจะฟื้นฟู อย่างในประเทศจีนก็มีเหตุการณ์คล้ายๆกัน มีคนแอบนำไข่มุกไปเป็นจำนวนมากเลยค่ะทำให้ทรัพยากรไข่มุกเนี่ยเสื่อมโทรมจนต้องหยุดหาไข่มุกไป ซึ่งในจีนนะคะก็มีการหาไข่มุกตั้งแต่ช่วงยุคฮั่นค่ะคำว่ายุคฮั่นในภาษาจีนก็คือฮั่นเฉาฮั่นนะคะจะเป็นชื่อราชวงศ์ค่ะก็คือราชวงศ์ฮั่น ส่วนเฉาเนี่ยจะแปลว่าราชวงศ์หรือยุคนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะเข้าประวัติที่มาของการหาไข่มุกในจีน มารู้กันก่อนว่าไข่มุกเกิดจากอะไร และมีมูลค่าแค่ไหน แล้วทำไมคนถึงอยากได้ไข่มุกกันขนาดนั้น ไข่มุกเกิดจากอะไร ไข่มุกนะคะ เกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติในตัวหอยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าหอยทุกตัวจะมีไข่มุกนะคะทุกคน แล้วหอยชนิดไหนที่สามารถสร้างไข่มุกได้ หอยมุกทะเล หอยมุกน้ำจืด หอยกาบ ซึ่งหอยมุกทะเลนะคะ ก็มักจะพบในแถบออสเตรเลีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมีความเงางาม และมีสีขาวหรือสีเงิน ส่วนหอยมุกน้ำจืดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบในจีน เป็นหอยน้ำจืดที่ใช้ผลิตไข่มุกน้ำจืดในปัจจุบัน มีลักษณะหลากหลายทั้งรูปร่างและสี ส่วนหอยกาบก็จะเจอในหอยกาบบางชนิดเท่านั้นค่ะ ส่วนใหญ่จะพบในแม่น้ำหรือทะเลสาบ โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีสารแปลกปลอมเข้าไปในตัวหอย มันก็จะสร้างไข่มุกขึ้นมานั่นเองค่ะ แต่ไข่มุกจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่เกิดกระบวนการพวกนี้ในหอย กระบวนการอะไรที่ทำให้เกิดไข่มุกในหอย หนึ่งเลยก็คือสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ตัวหอยค่ะ ไข่มุกจะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งแปลกปลอม เช่น เม็ดทราย เศษเปลือกหอย หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเข้าไปในเปลือกหอยค่ะ สอง การป้องกันตัวเองของหอย หอยจะหลั่งสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่านาเคร เพื่อป้องกันการระคายเคืองนั่นเองค่ะ นาเครนะคะจะเป็นสารประกอบของแคลเซียมคาร์บอเนตและโปรตีนที่แข็งแรงและเงางามค่ะ สารนาเครจะค่อยๆห่อหุ้มสิ่งแปลกปลอมทีละชั้น จนเกิดเป็นไข่มุกที่มีลักษณะกลมมนหรือรูปร่างต่างๆนั่นเอง การก่อตัวอาจจะใช้เวลาเป็นหลายปีเลยค่ะทุกคน ถึงจะได้ไข่มุกที่สมบูรณ์ออกมาสรุปเลยว่าไม่ใช่หอยทุกชนิดที่สามารถสร้างไข่มุกได้ แต่ต้องเป็นหอยที่มีโครงสร้างและมีความสามารถในการหลั่งสารเคลือบไข่มุก ถึงจะสามารถสร้างไข่มุกได้นั่นเองค่ะ และสายพันธุ์ที่สามารถสร้างไข่มุกได้ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่พบได้น้อยมากๆเลยค่ะ แล้วไข่มุกมันมีมูลค่าขนาดไหน ทำไมคนถึงยอมเสี่ยงเพื่อไปตามหามัน ถ้าเป็นในซีรีส์ก็มีมูลค่าเท่ากับชีวิตคนสองคนเลยค่ะ เมื่อพูดถึงมูลค่าของไข่มุก ไข่มุกนะคะ มีมูลค่าตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านบาท ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วเขามีปัจจัยอะไรในการกำหนดมูลค่าของไข่มุก เพ่ยๆนะคะ ก็ได้เอาข้อมูลมาจากสถาบันอัญมณีศาสตร์แห่งสหรัฐอเมริกา ปัจจัยแรกเลยนะคะ ก็คือขนาด ยิ่งมีขนาดใหญ่เนี่ยยิ่งราคาสูง สอง รูปร่าง ยิ่งเป็นทรงกลมสวยเนี่ยก็จะยิ่งแพง สาม สี ถ้าเป็นสีหายากเนี่ยก็จะยิ่งแพง และไข่มุกที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยนะคะทุกคนก็คือไข่มุกเมโลค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่ามีคนไทยคนหนึ่งค่ะที่เขาสั่งหอยกาบหอยแครงมากิน แล้วเจอไข่มุกเมโลอันนี้ค่ะ
ดีนะไม่ทันกินเข้าไป
เออ จริงดีไม่กลืนเข้าไปนะทุกคน สี่ ความเงางาม ความเงางามเนี่ยจะทำให้ไข่มุกมีมูลค่าที่สูงขึ้นค่ะทุกคน ห้า คุณภาพพื้นผิว ไข่มุกที่มีผิวเรียบเนียน ไม่มีตำหนิก็จะยิ่งมีราคาที่สูง หก คุณภาพของนาเคร หรือบางสำนักเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเนเคอร์นะคะ ชั้นนาเครที่ยิ่งหนาและสม่ำเสมอนะคะ จะยิ่งช่วยเพิ่มความทนทานและความงามให้กับไข่มุกค่ะ เจ็ด ความเหมือนกัน เครื่องประดับที่ใช้ไข่มุกหลายเม็ด ยิ่งมีความสม่ำเสมอทั้งสี ขนาดและรูปร่าง ก็จะยิ่งทำให้ไข่มุกเนี่ยมีมูลค่าสูงค่ะ มาเปิดประวัติศาสตร์การหาไข่มุกในแต่ละยุคของจีนกันค่ะ จะบอกว่ามีความสอดคล้องไปกับในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะทุกคน ย้ำนะคะว่าในซีรีส์เนี่ยเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะคะทุกคน บางส่วนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับประวัติศาสตร์เป๊ะๆค่ะ แต่ว่าชื่อยุคชื่อสถานที่เนี่ยก็มีอยู่จริงนะคะทุกคน
唐年间。
อย่างในซีรีส์นะคะ เปิดเรื่องมาเลยเนี่ยก็มีการพูดถึงราชวงศ์ถังหรือถังเฉา ถังเฉานะคะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณคศหกร้อยสิบแปด ถึงคศเก้าร้อยเจ็ด ค่ะทุกคนแต่ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่เราหามานะคะ การหาไข่มุกเนี่ยมีมาตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นหรือฮั่นเฉาแล้วค่ะ ยุคฮั่นหรือภาษาจีนก็คือฮั่นเฉา ในบันทึกประวัติศาสตร์ฮั่นโฮ่ฮั่นชูเมิ่งฉางจ้วน มีการกล่าวถึงมณฑลเหอผู่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการเก็บไข่มุก ซึ่งเป็นสถานที่ที่นางเอกในเรื่องเนี่ยอยู่ตอนเป็นทาสในการเก็บไข่มุก และตอนนั้นเนี่ยนางเอกก็อยู่ที่มณฑลนี้เหมือนกันค่ะ ตามประวัติศาสตร์ในยุคฮั่นการเก็บไข่มุกรุ่งเรืองมากค่ะทุกคน แต่ก็มีคนไปทันอู ทันอูก็คือการทุจริตนั่นเอง โดยการแอบเก็บไข่มุกไปเป็นจำนวนมาก จนทำให้ไข่มุกเสื่อมโทรม เสื่อมโทรมในภาษาจีนก็คือทุยขว้าแล้วต่อมาก็มีคนออกมาตรการ คนคนนั้นก็คือเมิ่งฉาง ซึ่งเขาเป็นผู้ว่าราชการท้องถิ่นค่ะ ผู้ว่าราชการท้องถิ่นในภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่าไท่โฉ ทำให้ไข่มุกในเหอผู่กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ยุคราชวงศ์ถัง ซึ่งในซีรีส์ม่านมุกม่านหยกเนี่ยจะเรียกราชวงศ์ถังว่าต้าถังค่ะ
大唐年间。
ยุคนี้นะคะก็ได้ใช้ไข่มุกเป็นสินค้าบรรณาการ ในซีรีส์ก็เหมือนกันค่ะ ใช้ไข่มุกบรรณาการให้กับผู้ที่มีอำนาจ แต่ในซีรีส์ก็เหมือนจะมีการทุจริตเกิดขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งพระรองเนี่ยก็กำลังสืบอยู่ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยพระรองก็ได้มีการพูดถึงไข่มุกทักษิณและไข่มุกบรรณาการด้วยค่ะทุกคน
虽是南珠连续三年，贡珠却越来越。
ตอนเพ่ยๆดูนะคะก็ค่อนข้างงงค่ะว่ามันคืออะไร แต่นี่ก็ไปหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ ซึ่งคำว่าไข่มุกทักษิณนะคะ ในภาษาจีนก็คือหนานจูหนานก็จะแปลว่าทักษิณหรือหมายถึงทิศใต้นั่นแหละค่ะ ส่วนจูก็หมายถึงไข่มุก แปลตรงตัวก็จะได้ว่าไข่มุกแห่งแดนใต้ เหล่าซือก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไข่มุกที่มาจากแดนใต้นั่นแหละค่ะ ต่อไปคือไข่มุกบรรณาการ ภาษาจีนเนี่ยก็จะใช้คำว่าก้งจู ก้งจู ก้งนะคะก็จะแปลว่าบรรณาการ ส่วนคำว่าจูก็คือไข่มุกค่ะ แปลรวมกันก็คือไข่มุกบรรณาการ ซึ่งเพ่ยๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะหมายถึงไข่มุกที่เอาไปบรรณาการหรือมอบให้กับจักรพรรดิหรือผู้นำนั่นเองค่ะ และในยุคนี้นะคะก็มีการเก็บไข่มุกไปเยอะเกินจนทำให้ทรัพยากรเนี่ยถูกทำลายอีกแล้ว ต่อไปก็คือยุคซ่งหรือซ่งเฉา แล้วในยุคนี้นะคะก็มีการเก็บไข่มุกในพื้นที่ชายฝั่งด้วยค่ะ อย่างในที่ถูลู่ก่างและต้าปู้หายค่ะ และในยุคนี้นะคะก็มีการบังคับแรงงานให้ดำน้ำลงไปเก็บไข่มุก ซึ่งก็มีความใกล้เคียงกับในซีรีส์ที่ใช้นางเอกที่เป็นทาสดำน้ำลงไปเก็บไข่มุก แต่ในซีรีส์นะคะจะเป็นช่วงยุคถัง เพราะว่าเนื้อหาในซีรีส์เนี่ยจะเป็นการแต่งขึ้นมา อาจจะไม่ตรงกับประวัติศาสตร์มากเท่าไหร่ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันอยู่ค่ะ ต่อไปยุคราชวงศ์หมิงหรือหมิงเฉา ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่รุ่งเรืองในเรื่องการเก็บไข่มุกที่สุด แล้วก็ยังคงทำลายทรัพยากรธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ ในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีคำสั่งให้กว้านหยวนหรือขุนนาง มาคุมสระไข่มุก แล้วขุนนางเนี่ยก็สั่งให้ทาสลงไปเก็บไข่มุกในสระจนได้ปริมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ตำลึง ในซีรีส์ก็มีการเรียกสระไข่มุกว่าลานมุกณเหอผู
เพ่ยเพ่ยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยตำลึงนี่คืออะไรคะ
อ่ะเดี๋ยวอธิบายแบบนี้ก่อน
อ่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ตำลึงเนาะ
ค่ะ
คำว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ตำลึงภาษาจีนก็คือ一万四千五百两 อ่าอีว่านะคะก็จะแปลว่า หนึ่งหมื่น ส่วนซื่อเชียนเนี่ยก็จะแปลว่า สี่พัน อ่า
อ่า
ห้าร้อย ก็คืออูป่ายอ่าถูกต้อง
อ่า
ส่วนเหลี่ยงอะค่ะแปลว่าตำลึง
อ่าแล้วตำลึงมันคืออะไร
ตำลึงเนี่ยก็จะเป็นหน่วยน้ำหนักหรือเงินในจีนโบราณนั่นเองค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะแล้วทีเนี้ยมันเท่ากับเท่าไหร่อะคะในแบบหนึ่งตำลึงหรือว่าอะไรยังไง
ค่ะ อ่าก็คือหนึ่งตำลึงในสมัยจีนโบราณเนี่ยก็จะมีน้ำหนักประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสาม กรัม ถ้าตำลึงเป็นน้ำหนักทองคำเพื่อนๆก็เลยเอามาเทียบราคาทองต่อกรัมในปัจจุบันนะคะ ห หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ตำลึงเนี่ยก็จะเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเลยค่ะ
โอ้เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก แล้วพอมาถึงปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่
อ่ะ
ทุกคนคิดว่าเขาหยุดเก็บไข่มุกกันหรือยังคะ
หยุดแล้วค่ะ
ไม่หยุดค่ะ เขาก็ยังเก็บไข่มุกกันต่อไป แถมยังแบบบังคับให้คนเนี่ยมาช่วยกันเก็บไข่มุกด้วย แล้วต่อไปก็คือยุคราชวงศ์ชิง หรือภาษาจีนก็คือชิงเฉา ในยุคนี้นะคะทุกคนการเก็บไข่มุกเนี่ยก็ลดลง เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันก็ลดลง ไข่มุกมันก็น้อยลงจนไม่มีให้เก็บแล้วค่ะทุกคน แล้วในปีคศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ก็ยังมีคำสั่งมาให้ไปเก็บไข่มุกอีกค่ะทุกคน ทรัพยากรมันก็แย่ลง เหลือน้อยมากๆ เลยก็ต้องหยุดเก็บกันไปเนาะ ถ้าเก็บต่อก็คือ
ก็ไม่มีให้เก็บแล้วอ่ะ
ก็มีให้เก็บใช่ ก็เก็บต่อไม่ได้แล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาเข้าสู่ยุคใหม่กันค่ะ ในยุคนี้นะคะ จีนและญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ค้นพบวิธีเพาะพันธุ์ไข่มุก ช่วงนั้นเนี่ยก็ประมาณศตวรรษที่ สิบเก้า แต่เพื่อนๆก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยใครเป็นคนคิดค้นได้ก่อนเนาะ ถ้าใครรู้นะคะก็ฝากคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อย ในยุคใหม่เนี่ยนะคะก็จะเป็นยุคที่ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในยุคนี้นะคะก็จะมีการเก็บไข่มุกเพาะเลี้ยงแทนการเก็บไข่มุกในธรรมชาติ เพราะมันจะปลอดภัยกับคนที่ดำน้ำหาไข่มุกมากขึ้นค่ะ จากในซีรีส์เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีความอันตรายมากๆ ทั้งจากฉลามจากคลื่นที่แรงมาก แถมยังมีสัตว์น้ำอื่นด้วย
ใช่ซึ่งในซีรีส์อะบอกว่าอาจจะโดนหอยที่เก็บ
อ่า วาย
ไข่มุกอะงับเอาได้
อุ้ยจริงเหรอ หอยโดนหอยงับด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ยังมีความเสี่ยงในการจมน้ำอีก โอ้หนักเลย
เออ
บอกเลยว่าในชีวิตจริงกับซีรีส์เนี่ยคืออันตรายเหมือนกันเลย อีกอย่างนะคะ ไข่มุกเพาะเลี้ยงเนี่ยมันก็ยังได้ไข่มุกที่สวยแล้วก็ได้เป็นจำนวนมากด้วย เขาก็เลยหันมาเก็บไข่มุกในพื้นที่เพาะเลี้ยงแทน แล้วในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีการก่อตั้งฟาร์มเพาะเลี้ยงไข่มุกแห่งแรกในเหอผู่ ก็เลยทำให้อุตสาหกรรมไข่มุกเนี่ยกลับมาเจริญเติบโตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฟาร์มเพาะเลี้ยงไข่มุกในภาษาจีนนะคะ ก็คือเจินจูหยางจื้อฉาง เจินจูนะคะก็จะแปลว่าไข่มุกหยางจื่อก็จะแปลว่าเพาะเลี้ยง ฉางก็จะแปลว่าฟาร์มหรือสถานที่ ทุกคนจะเห็นว่าในซีรีส์เนี่ยนางเอกที่เป็นผู้หญิงก็โดนบังคับให้ดำน้ำลงไปหาไข่มุกในน้ำลึกด้วยเหมือนกัน โดยไม่มีเครื่องป้องกันหรือเครื่องช่วยหายใจอะไรเลย แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจ เพราะในชีวิตจริง นักดำน้ำหาไข่มุกส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงค่ะ แล้วเขาก็ดำน้ำโดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือใดๆเลย มีแค่อุปกรณ์เก็บไข่มุกเท่านั้น ซึ่งมันก็มีเหตุผลที่มาที่ไปอยู่ค่ะทุกคน ด้วยเหตุผลทางด้านกายภาพ วัฒนธรรมและบทบาท หนึ่งเลยก็คือข้อได้เปรียบทางกายภาพ ร่างกายของผู้หญิงเนี่ยจะมีไขมันใต้ผิวหนังมากกว่า เลยทำให้ทนทานต่อความหนาวได้นั่นเองค่ะ และอีกอย่างนะคะ ผู้หญิงเนี่ยใช้พลังงานในการดำน้ำลึกน้อยกว่า และกลั้นหายใจได้นานกว่าค่ะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเหมาะสมกับงานที่ต้องใช้ความอดทนใต้น้ำนั่นเองค่ะยกเว้นเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ค่ะสอง บทบาทในวัฒนธรรมและสังคม ในบางสังคม เช่นเกาหลีและญี่ปุ่น ผู้หญิงถูกมองว่ามีความเหมาะสมกับงานที่ต้องการความอดทนและความละเอียดอ่อน เช่น งานดำน้ำหาไข่มุก หรือเก็บสัตว์น้ำเล็กๆ อย่างหอยหรือสาหร่าย หรือในบางสังคม ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในการหาเลี้ยงครอบครัว โดยเฉพาะในชุมชนชาวประมงที่ผู้ชายเป็นคนออกเรือหาปลา ส่วนผู้หญิงอยู่บ้านไม่มีอะไรทำใช่ไหมคะ ก็เลยจะต้องไปดำน้ำหาสาหร่าย หรือเก็บหอยอะไรแถวนั้นใช่แล้วมันก็เลยเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนั่นเอง
ด้วย เออ เออ
อ่า แล้วทุกคนรู้ไหมว่าการดำน้ำหาไข่มุกเนี่ยมันเป็นงานที่ยากลำบากมาก กว่าจะได้ไข่มุกสักเม็ด นักดำน้ำเนี่ยก็ต้องดำน้ำลึกลงไปเพื่อไปหาหอยที่มีไข่มุก และไอ้หอยที่มีไข่มุกเนี่ยก็มีเพียงหนึ่งในสี่สิบเท่านั้นค่ะทุกคน และที่สำคัญทุกคนการหาไข่มุกที่ perfect เนี่ยก็ยิ่งยากลำบากขึ้นไปอีก เพราะว่ามันมีหนึ่งในสี่สิบไง แล้วหนึ่งในสี่สิบเนี่ยจะสวยไหมก็ไม่รู้ และอีกอย่างทุกคนในน้ำเนี่ยก็มีทั้งสัตว์หินที่เป็นอันตรายแถมยังเสี่ยงต่อการจมน้ำอีกด้วย จะเป็นนักดำน้ำหาไข่มุกเนี่ยจะต้องมีความชำนาญมากๆค่ะ ขอเกริ่นนิดนึงว่าอย่างในซีรีส์ที่นางเอกได้รับภารกิจให้ไปหาไข่มุก แล้วก็ต้องเป็นไข่มุกที่ใหญ่แล้วสวยงามด้วย ไอ้ไข่มุกเนี่ยก็จะอยู่ในอ่าวที่ชื่อว่าอ่าวสิ้นหวังค่ะ และอ่าวนี้นะทุกคนรู้ไหมว่ามันมีทั้งคลื่นแรง มีฉลาม แล้วก็มีหอยกาบที่ใหญ่มากๆ ซึ่งมันก็จะเสี่ยงต่อการถูกงับหรือถูกบาดจากหอยพวกนี้
เออ
อืม ก็น่าสงสารนางเอกเหมือนกัน
ใช่ก็คือแบบเสี่ยงตายง่ายมากอ่ะแล้วในเรื่องนะไม่รู้ spoil ไหมแต่คือในเรื่องอ่ะยังคือสู้กับสัตว์สู้อะไรไม่พอนะต้องสู้กับคนที่ลงมาแย่ง
ใช่เป็น อือฮึ อ่ะ คนด้วย อ่าใช่
เก็บจะชิงเอาไข่มุกไปอีกด้วย
เพราะต่างคนก็ได้รับภารกิจถูกไหม่อืม
ใช ก็ต้องแย่งชิงกันคือสู้กับคนอีกด้วย
ไปดูนะคะทุกคนต้องไปดูนะคะเรื่องนี้ ในปัจจุบันนะคะเรายังสามารถไปเที่ยวดูวิถีชีวิตของกลุ่มนักดำน้ำหาไข่มุกได้ด้วยค่ะ กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มอามะจะอยู่ที่ญี่ปุ่นจังหวัดอิวาตะ กลุ่มอามะนะคะเป็นกลุ่มนักดำน้ำหญิงที่น่าทึ่งในแถบชายฝั่งญี่ปุ่น ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปีเลย ในช่วงแรกนะคะ นักดำน้ำอามะจะเน้นการเก็บอาหาร เช่นพวกหอยเป๋าฮื้อ แตงทะเล และสาหร่ายจากทะเล ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาทักษะในการว่ายน้ำเพื่อให้สามารถดำน้ำลึกเพื่อไปเก็บไข่มุกได้นั่นเองค่ะ แต่ปัจจุบันกิจกรรมหลักนะคะ ก็จะเป็นการดำน้ำหาหอย เขาก็จะรวมกลุ่มกันไปงมหาหอยเฉลี่ยวันละ หก ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน และดำน้ำได้ สี่ถึงห้า เมตรเลยนะคะ แต่ถ้าใครเก่งๆนะ ก็สามารถดำน้ำไปจนถึง สิบ เมตรเลย แล้วก็ดำน้ำได้นานประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเลยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนักดำน้ำหาไข่มุกในจีนนะคะ ลดลงไปมาก อาจจะมีอยู่ในบางพื้นที่แต่ไม่ได้เป็นอาชีพที่แพร่หลายแล้วค่ะ เพราะปัจจุบันการผลิตไข่มุกส่วนใหญ่ในจีนนะคะ เปลี่ยนไปใช้วิธีเพาะเลี้ยงในฟาร์มไข่มุกแทนค่ะ เพราะมันให้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงในการดำน้ำลึกอีกด้วยค่ะ แต่บางพื้นที่ในชนบทหรือหมู่บ้านชาวประมงบางแห่งที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นแม่น้ำหรือทะเลสาบ ก็ยังมีการสืบทอดการดำน้ำหาไข่มุกจากรุ่นสู่รุ่นอยู่ค่ะ แล้วมีใครฝันอยากจะเป็นนักดำน้ำหาไข่มุกบ้างคะ ยกมือได้เลยค่ะ และถ้าใครชอบเรื่องวัฒนธรรมจีน และเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับจีน ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Chinese Hack ไว้ด้วยนะ กับรายการแปลกแต่จีน หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนค่าหมาล่าให้กับเพื่อนๆเหล่าซือ ก็สามารถไปสมัคร Membership ได้ที่หน้าช่องเลยนะ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหล่าซือด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ谢谢大家再见。
Open ดูเรียน เย้。